สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแนนค่ะ
พึ่งค่ะ
ค่ะก็เราสองคนนะคะก็เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนจะมานำเสนอเมนูที่ชื่อว่าห่อหมกหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
ค่ะก็มาดูส่วนผสมของเรากันเลยดีกว่านะคะอย่างแรกเลยนะคะของเราก็นี่ค่ะหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ กะทิ น้ำปลาน้ำตาลปี๊บ เอ่อใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าแดงหั่นฝอยนะคะแล้วก็มีแป้งข้าวเจ้าที่ผสมกับหัวกะทิแล้วเกลือค่ะและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนี่เลยค่ะ เครื่องแกงเผ็ดตา Lobo ทู in วัน ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีขั้นตอนการทำเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็จะนำพริกแกง Lobo ค่ะ ใส่ลงในอ่างผสม
ค่ะเปิดซองมาเลย
ไปประมาณสองช้อนชาค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยกะทิที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ
ค่ะจากนั้นเราก็จะทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาค่ะ คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ
ค่ะก็ส่วนผสมของเรานะคะก็เข้ากันดีแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะตัก เนี่ยค่ะ ราดลงไปบนตัวหอยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะนำหอยแมลงภู่เนี่ยที่เราหยอดเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงไปในรังถึงเลยค่ะ ค่ะก็นึ่งในน้ำเดือดนะคะประมาณสิบห้านาที
ค่ะ เราก็ยังมีเครื่องแกงส่วนที่เหลืออยู่ แล้วก็ตักหยอดลงในตัวหอยให้เต็มตัวหอยเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาค่ะ
รอประมาณห้านาทีนะคะ ก็ในระหว่างที่รอหอยสุกนะคะเราก็จะมาทำในส่วนของเอ่อตัวกะทิไว้ราดหน้าหอยนะคะ
ค่ะ เราก็นำกะทิที่ผสมกับแป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลย แล้วเราก็จะเพิ่มรสชาติด้วยเกลือเล็กน้อย
ก็ห่อหมกที่เรานึ่งไว้นะคะก็สุกได้ที่ดีแล้วนะคะเราก็จะนำออกมาเอาไปแต่งหน้านะคะ มาเริ่มแต่งหน้าหอยกันเลยนะคะ
ค่ะเราก็จะหยอดกะทิลงไปนะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยด้วยใบมะกรูดหั่นฝอย
ค่ะ แล้วก็เมนูของเรานะคะห่อหมกหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็นะคะเราสองคนนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆ ช่วยกันเชียร์ช่วยกันโหวตให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ